ไปถึงกรุงเทพแล้วทุกคน ใดๆนั่งดูลูกสาวแกะกล่องจุ่มค่ะ เอ็นดู มุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งมาก นางน่ารักมากทุกคน คนอะไรก็ไม่รู้โคตรน่ารักเลย เนาะเวลาพูดเวลาอะไรหน้าตานางอะดูดีด้านข้าง เฮ้ย คนอะไรวะเนี่ย คือมีครบอะทำจมูกแท่งเดียวอะสวยเฉย คนอื่นเขาแก้ตั้งหลายรอบนะลูก หนูทำจมูก อย่างเดียวหนูปังมากค่ะ หนูเข้าประกวดได้เลยลูกเอ้ย ลุ้นกล่องจุ่มกับลูกสาวค่ะ ว่านางจะได้ secret ไหม มุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งมาก เด็กผู้หญิงอะเนาะ ก็จะชอบตุ๊กตุ่นตุ๊กตา เปล่าหรอกพี่ FC เอาไปให้น้อง เอ็นดูอะนางน่ารักอะ
Baby T. This is Baby T. Baby T. Baby T. โอ้ย ความ Hello, baby Mark. Hello. Yes, baby T. Boxes. Yes. Only one. Only one stay. This is cheese. Panda. Panda. I want secrets. I want secrets. You look me. คุณดูฉันเหรอ Yes. Hello. Hello, hello. I want secrets. Only one. ได้มาแล้วหนึ่งตัวแรกครับ ไม่อยากได้ตัวนี้ทำไมมันต้องเป็นสายสีเขียวเฮ้ลองมาดูกันว่าวันนี้จะได้ box set โอ้ไม่จะได้ตัว secret ไหมได้แล้วหนึ่งตัวแรกนะครับผม ฉีกออกไปก่อนเลย ติ๊กหนึ่งข้างกล่องมีพ่อเป็นคนซื้อมาให้นะครับ พ่อกับแม่ เหลืออีก5ตัวนะครับ ชอบเลขอะไรครับ ชอบเลข9 1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่กล่องเบอร์เลข9ครับ Hello สวัสดี 3,800 ท่านครับชอบสีอะไรเป็นพิเศษ 1 2 3 4 5 6 7 1 1 2 3 4 5 6 7 7สีเขียว สีเขียว2ขอบคุณพีด้วยนะครับ มา ลองดูว่าจะได้สีเขียวเป้า Hello everyone. Shut up. โอ้ไม่ดูไม่ดู สีอะไร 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 เชฟ สีชมพูขาว สีเขียวปะเนี่ย ไม่ใช่ อยากได้สีชมพูขาวไม่ชอบ สวัสดี 4,900 ท่านด้วยนะครับ ขอเพลงเข้ามาได้ครับ เฮ้ยพี่เจฟหล่อจัง ผมจะหล่อแบบให้ได้เท่าพี่เจฟเลย
In Hyrule, torn asunder. Zelda wields the Tribond to create echoes and relies on her.
สวัสดี 5,200 ท่านครับ secret มันจะมีชุดเหรอ มีสีขาวได้2ตัวละ ชอบเลขอะไรอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ตัวนี้แล้วกัน จะเหมือนจะมีชุดเลย เหมือนมันจะมีชุดเลย ถ้า secret มันจะมีชุด เหรอ ได้ไปแล้ว1ตัวตัวนี้ แล้วก็1ตัวตัวนี้2ตัวแล้ว1 2แสดงว่าเราจะได้ไม่ครบทุกตัวสิ เพราะว่า1 2 3 4 5 6 7 8กล่องหนึ่งมันไม่แค่6ตัวเอง ตอนที่เราได้ secret มันก็ยากนะ แต่มันไม่มีเรื่องอะไรที่เรามันจะเป็นไปไม่ได้ เฮ้ยได้สายสีชมพูไม่ใช่ secret เหรอเนี่ย โอ้โอ้ เสื้อปะนี่ ไม่ใช่ ไม่มีเสื้อเลย เยียบ เยียบ สีชมพู ได้สีชมพูครับนี่คือตัวสีชมพู รักนะครับ ไม่ได้ secret เราเปิดมาเป็นแบบร้อยร้อยพันพันตัวเราไม่ได้ secret สักที เพลงนี้เพลงสุดท้ายแต่หัวมันหอมเนาะ หน้ามันไม่เหมือนกันหน้าตัวนี้เป็นสตรอเบอรี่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 ลูกตากระดุกกระดิกได้ติ๊กติ๊กติ๊ก เฮ้ยอันนี้ลูกตากระดุกกระดิกไม่ได้ หรอ ตาไม่เหมือนกันตาไม่เหมือนกัน Good night มันบอกว่า good night น่ารักดี มาเหลืออีก3กล่อง ตาโกรธจะไม่จะเศร้าจะไม่ยิ้มเหรอ ไม่รู้จัก ถ้าได้ secret นะ จะดีมากเหมือนกับที่เราถูกหวยเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย secret ชัวร์ secret ชัวร์ เห็นแล้ว เห็นแล้ว มีเสื้อไหมมีเสื้อไหม secret ชัวร์ทุกคน ตัว secret ปะเนี่ย โอ้เป็นไดโนเสาร์ ไม่ชอบสีเขียวอ่ะ สีเขียวเป็นไดโนเสาร์ ไม่ดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่เอา ไม่ค่อย